Mechanic อยู่ด้านในบ้านเล็กและตรงนี้พับไม้ยื้อเวลา ตรงนี้บิงพร้อมจะใช้งานแล้วบิงออกมาเวลามีไม่เยอะไล่กันมาจังหวะนี้งานแล้วตกเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองฮะสำหรับวันนี้เราจะมาทำการรีวิว skin อีกหนึ่ง skin ที่มีการสร้างมาเพื่อเป็นเกียรติประวัติของทีม GR นั่นก็คือ skin ของดรีวิทหรือแม่มดแห่งความฝันนั่นเอง ชุดของเขาจะมาในโทนสีม่วงและชมพูฮะเริ่มจากหัวของแม่งูกันก่อน โดยทางด้านของแม่งูฮะจะมีการสวมใส่มงกุฎฮะตรงมงกุฎของเธอจะมีการสลักชื่อทีม GR ไว้อยู่ด้วย ผมของเธอเป็นผมสีชมพู ชุดที่เธอสวมใส่จะเป็นสีม่วงแล้วก็มีความเซ็กซี่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยฮะ ต่อมาเราไปดูทางด้านของลูกงูกันบ้างสำหรับลูกงูฮะชุดของเขาจะคล้ายๆกันเลย ผมเป็นสีชมพูมีการสวมใส่มงกุฎฮะเป็นสีทอง ส่วนชุดของเขาก็จะเป็นชุดสีม่วงบางๆ เหมือนกับแม่งูเลย อาวุธประจำตัวของเขามีการสลักชื่อทีม GR ไว้เพื่อเป็นเกียรติประวัติด้วยนั่นเอง และในคลิปนี้เราจะเล่นให้ทุกคนได้ดูกันสักหนึ่งเกมฮะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูรูปเกมพร้อมๆกันเลยฮะ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยฮะนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของ Dream Witch ฮะแม่มดแห่งความฝันของเรานั่นเองครับ ระหว่างที่เล่นกันไปก็อย่าลืมดูทางด้านของ skin ด้วยฮะจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนั่นเอง เดินมาบริเวณนี้มีตินในตัดขึ้นฮะ skill หูของเราครับ แล้วรอยเท้าชัดเจนเบื่อจะเป็นช่างเครื่องกลวิ่งอยู่ด้านหน้า ไล่ตามมาก่อนนะพร้อมที่จะสาบอยู่แล้วด้วยครับ Mechanic ยังไม่รู้เรื่องฮะทำการกดเครื่องกันไปแล้วสาบตัวลูกแล้ววางไว้ด้านนอกหน้าต่างครับ แล้วล่าง summon มาใกล้ๆตรงนี้สลับล่างแล้วหวดไปก่อนหนึ่งแผลครับ Mechanic ต้องวิ่งหนีข้ามหน้าต่างไปก่อนฮะแล้วต้องสลับ follower ตัวที่2ไล่ตามกันต่อฮะไล่ Mechanic กันมาใกล้ๆตรงนี้แล้วง้างยาวๆแล้วเรียบร้อยร่วมไปก่อนเป็นคนแรกครับ เอาละฮะเจอค่อนข้างเร็วเก็บได้ค่อนข้างไวครับ แล้วตรงนี้แม่งูฮะสาบไปอีกหนึ่งครับ แล้วสลับ follower เอาร่างของเขาจับอุ้มไปก่อนเลยฮะ เอาละฮะเก้าอี้ไม่ได้ไกลกันมากฮะจับนั่งมัตสั่งกันไปก่อนครับ จากนั้นเอาล่าง summon ร่างหลักครับ มาเฝ้าอยู่บริเวณเก้าอี้ฮะ แล้วเราจะเอา follower อีกตัวฮะไล่หาผู้รอดชีวิตคนต่อไป มีติดทัศน์เกิดขึ้นอยู่ฮะไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวอะไรเหมือนกันยังไม่เจอรอยเท้าครับ เดินหาเดินวนกันไปตรงนี้ไม่มีครับ จุดดีจุดเด่นนั่นคือการโซนทางด้านของบริเวณแล้วตรงนี้มีการช่วยกันว่าไปที่เรียบร้อยแล้วสลับมาทางล่างของ summon เจอทางด้านของ embalmer แล้วตกไปก่อนครับ รอยเท้ายังคงชัดเจนนะ Mechanic อยู่ด้านในบ้านเล็กและตรงนี้พับไม้ยื้อเวลา ตรงนี้บิงพร้อมจะใช้งานแล้วบิงออกมาเวลามีไม่เยอะไล่กันมาจังหวะนี้งานแล้วตกเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับ เอาละฮะเป็น Mechanic ที่จะร่วมเป็นรอบที่2ครับ สลับมาที่ร่างหลักร่างแม่ครับ แล้วเบื่อจะเจอเครื่องสั่นๆอยู่บริเวณด้านหน้าฮะ ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสลับไปอยู่ที่ follower ที่2ฮะเพื่ออุ้มทางด้านของ Mechanic จับอุ้มแล้วมุ่งหน้าไปที่ทางด้านของเก้าอี้ฮะสับมาที่ follower แล้วตบร่วมไปเลยครับ เป็นไอ้จ่อยฮะทำการถอดรางเครื่องไซเฟอร์อยู่ใกล้ๆครับ แล้วกลับมาที่ follower 2 จับตั้งเป็น phase ที่ 2 เช่นเดียวกัน เอาล่า summon มาวางแล้วเอา follower ไล่หาทางด้านผู้รอดชีวิตครับ ตีในตัดยังขึ้นอยู่ใกล้ๆฮะจะเป็น Explorer หรือเปล่าครับ มองหากันก่อนครับข้ามมาตรงนี้แล้วเจอรอยเท้าแล้วเจอ Explorer จริงๆด้วยฮะไล่กันมาใกล้ๆแล้ววิ่งเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับ ล่วงไปอีกหนึ่งคนส่วนทางด้าน Mechanic มีการช่วยไปที่เรียบร้อยกลับมาที่ล่า summon นะต้องทำลายแผงไม้ทิ้งไปก่อนสลับมาที่ทางด้านของร่างแม่งูไล่ตามกันใหม่ต้องสาบกันเพิ่มเติมแล้วฮะสาบทางด้านของ coordinator ฮะสาบร่างกาฝากไว้ตรงนี้ฮะ เอาร่าง summon เข้ามาใกล้นิดหนึ่งแล้ว follower 2มันอยู่ใกล้ๆใครสักคนแล้วจับมาจังหวะนี้เราหวดไปก่อนนะเป็น coordinator ครับบาดเจ็บไปอีกหนึ่งครับมาที่ร่าง summon นะพยายามที่จะดักพยายามที่จะโซน เจอทางด้านของ perfumer อยู่ตรงนี้แล้วยังไงแล้วตียัดไปเข้าไปแล้วได้แผลไปด้วยอีกหนึ่งแผลครับโอ้ต้องบอกไว้เลยฮะ survivor ไม่ดีแล้วครับ ถึงแม้จะเหลือ cipher แค่2เครื่องก็ตามครับ ตรงนี้สลับร่างกันมาที่ follower ฮะโอ้โหแล้วตรงนี้จะเกินขอบเขตครับมาไล่กันใหม่แล้วตรงนี้เจอ2คนแล้วหวดเข้าไปแล้วไม่โดนไอ้จ่อยครับหุ่นกระป๋องมารับ damage ไว้ก่อนแล้วไล่ตามการต่อ perfumer ตรงนี้แล้วเรียบร้อยร่วงไปอีกหนึ่งครับ เอาละฮะ perfumer ร่วมกันไปฮะแล้วโดนจับหิ้วขึ้นมาเลยครับ แล้วตรงนี้ต้องสลับกลับมาที่ follower 2แล้วเหมือนจะเจอตรงนี้แล้วหวดทิ้งไปเลยครับเอาละฮะ Mechanic ร่วงไปอีกหนึ่งรอบฮะโดยร่าง follower ของเขาเองครับ แล้วตรงนี้ล่า summon ฮะจับ perfumer นั่งที่เก้าอี้ไปอีกหนึ่ง ต้องเอาร่างแม่ร่างหลักฮะมาทำการลิงก์หรือว่าสาบเอาไว้ก่อนครับ แล้วตรงนี้เพิ่มร่างกาฟาเรียบร้อยเห็นแวบๆเหมือนจะเจอหนึ่งตัวแล้วตีไม่โดนหัวเข้าไปหนึ่งทีแล้วโดนไปที่เก้าอี้ครับ Explorer เข้ามาช่วยไปที่เรียบร้อยฮะแล้วจะไล่ตีจังหวะนี้แล้วมันไม่โดนพับไม้มาก็ไม่โดน stun ไล่กันมาใหม่ๆแล้วตรงนี้บิงกำลังจะได้พับไม้หรือเปล่าพับไม้ตรงนี้แล้วบิงเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับเอาละฮะรวบไปอีกหนึ่งคนครับแล้ว Mechanic ตรงนี้ลุกขึ้นมาแล้วต้องสลับมาที่ follower แล้วมันจะเจอกันอยู่บิงอยู่ในมือบิงเข้ามาแล้วเรียบร้อยฮะตบโดนทางด้านของ coordinator เอาละฮะต้องเอาล่า summon นะจับหิ้วเจ้าตัวจิ๋วมาก่อนครับ เก้าอี้ไม่ได้ไกลมากครับผมจับวางที่ rocket chair ฮะ แล้วสลับมาที่ follower ตัวแรกครับ พยายามที่จะหาทางด้านของผู้รอดชีวิตฮะและตรงนี้ตีในตัดมันก็เกิดขึ้นด้วยครับ ร่างแม่มาแบบนี้จะเจอใครหรือเปล่ารักษากันแบบนี้แล้วลิกไปก่อนครับสาบทางด้านของร่าง follower มาอีกหนึ่งครับผม Mechanic พยายามที่จะหนีสลับมาที่ร่าง follower แล้วเจอหรือเปล่าแล้ว Mechanic อยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหคือพยายามที่จะ stun นะ แล้วตรงนี้ครับโอ้โหบอกเลยว่าร่างกาฟานี่เต็มไปหมดครับ จับหิ้วขึ้นมาแล้วก็อี้อยู่ใกล้ๆแบบนี้บอกเลยว่าเรียบร้อยครับ สู่สวรรค์คาเก้าอี้แน่นอน เหลือ3คนกับอีก1เครื่อง cipher ครับ และตรงนี้มีการช็อตอยู่ใกล้ๆฮะน่าจะเป็น coordinator หรือเปล่าฮะทำลายแผงไม้ทิ้งกันไปก่อนแล้วสลับร่าง follower มามีการจุดเครื่องไปที่เรียบร้อย เห็นออร่าอยู่ไกลๆฮะไล่กันมาแต่ว่าน่าจะต้องสลับมาที่ร่างแม่ด้วยครับ ไม่งั้นร่างลูกหลุดก็น่าจะไล่ยากอยู่เหมือนกันตรงนี้ไม่มีตีในตายครับ เดินมาไล่ทางด้านของประตูคริสต์มาสฮะอาจจะต้องเปลี่ยนทางด้านของเทกันนิดนึงครับ เปลี่ยนจากบิงฮะเป็นทางด้านของพาโทเลอร์ครับ แล้วมี skill หูเกิดขึ้นตรงนี้แล้วมี follower หนึ่งอยู่ใกล้ๆครับ เดินกันเข้ามาก่อนแล้วเจอแล้วด้วยปล่อยเจ้าหมาน้อยไปก่อนนะกัดเข้าที่ขาทางด้านของตัวเอ็กโพเลอร์และตรงนี้พยายามที่จะหนีนะฮะต้องสาบร่างลูกล่างกาฝากไว้ก่อนครับ สากวางไว้เรียบร้อยแล้วสลับร่างสามบอลแล้วเรียบร้อยรวบไปอีกหนึ่ง และตรงนี้ต้องสลับร่างไปอยู่ที่ร่าง follower ที่หนึ่งแล้วเหมือนจะเจอแล้วด้วยปล่อยทางด้านของพาโทเลอร์กันไปเจ้าหมาน้อยวิ่งเข้ามาจะกัดได้หรือเปล่าแล้วกลับไปที่หน้าแข้งของทางด้านของเพอร์ฟอร์เมอร์ฮะ เอาแล้วครับผมโอกาสชนะมีค่อนข้างสูงแล้วเหมือนกันครับ แล้วตรงนี้โดนหมากัดแล้วมีการพับไม้ยื้อเวลากันไปแล้วไล่กันมาแล้วตบร่วงไปเลยครับ เอาละเหลือเพียงแค่ coordinator เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เลือกที่จะมาเอาทางด้านของเอ็กโพเลอร์ไปนั่งที่เก้าอี้กันก่อนนะเพราะว่าเขาล้มค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันสลับมาที่ล่า summon แล้วเมื่อจะเจอทางด้าน coordinator อยู่ใกล้ๆฮะต้องจับทางด้านของเอ็กโพเลอร์วางเก้าอี้กันก่อน จับวางเก้าอี้เรียบร้อยปรับมาที่ล่า summon ทำลายแผงไม้ทิ้งไปก่อน เจออยู่ด้านหน้าครับผมปล่อย Patroller ไปอีกแล้วเจ้าหมาน้องของเราไล่กันมาจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมแล้วโดนกัดขาไปก่อนครับสลับมาที่ล่า summon ฮะอุ้มเพอร์ฟูเมอร์ฮะจากนั้นย้อนรอยสลับไปที่ทางด้านของ follower อีกหนึ่งตัวแล้วเข้ามาตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับ ตบร่วงไปเลยครับเอาละฮะเกมนี้จากที่จะแพ้กลับมาชนะได้เฉยเบยครับ โอ้โหแอบมึนอยู่เหมือนกันครับเล่นไปมึนไปฮะ และนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดฮะของตัวแม่มดแห่งความฝันหรือว่า Dream Witch นั่นเองเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยฮะวันนี้น่าจะจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mobydick Channel ไว้ด้วยวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ